ไอเทมเยอะนี่ปาจุรุนี่ไปช่างกิ้บเการี้จะสุกกว่าเลยไปไปสี่ห้าแสนดอกพอกินอากินนี้อากินนี่ด้วยเป็นตัวยงของของแดงเลือดพู่ครับก็ไม่แบกกระสีอะเจอนี่ข้าเจน่ะดูย้อนยุคระเบิดดูดีแล้วนะนี่ครับทุกคนครับนี่คือบรรยากาศข้างสนามครับข้างสนามจะมีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สนามกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับนี่กจะเป็นเสื้อที่ เอามาโชว์นะครับในงานนี้ว้าวนี่ครับคุณครับนี่คือในในกาด้านหลังนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับผม,มเราเข้ามาสู่สนามแล้วครับตอนนี้ครับนี่คือบรรยากาศใ<อ>นสนาม<อ>วันนี้นะครับผมโอ้โห<อ>นี่เราจะตอนนี้อบอลเรากําลังแข่ง,งนะครับก็จะเป็น ชุดสีดำกับชุดสีดน้ำเงินนะไม่ทราบว่าเป็นทีมไหนไม่รมไทราบเหมืมอนกันนะครับยุ้ยวะเนาะโมคลิว่าจูโมคลิวได้อะเชิดอะโอ้มีเชิดด้วย,วยวน,นี่แบบว่าอีเชิดกับพวกอนี้ทีมกับพวกอันนี้ mari cuba baju banyak tapi hak saya ni adalah Chelsea FC. ah, Chelsea FC. Ah, Chelsea. Ha ah, mana hak jadi hebat sekali oh. Ah, Chelsea. baju hebat hak ni dah bah. Ha baju, baju ni ada ada jual nama 12500. Kalau dia nak mm. boleh tak mai dah. Ni harga uh, <laughs> dia 25, ah, ini, <laughs> ni. Ha harga dia 12500. Ha ni harga dia ni RM12,500 baju ni dah. Ah, baju, ya, baju ni. Ha ATM dia ni baju runi pasal hari. Kan dia tak suka dah. ah, tu. ah, kain dia.

นีคคน่คนดังคนดังคนยาลาไม,ม่ไม่ไหวแล้วก็ดังก็ดังยาลานิเดือดรีเวอร์นี่โอ้อันนี้แบกัจจนะกัจนะีมารอันนี้คือ,จอเจ้าของเสื้อนะรครับดูดีมานเป็นตัวยงของ

sang saya sakit boleh lah hari ni tu. Ayuh oh, Eh atau hari ni tu tiga pai pai isi e, ha sen dah apa gini. Hari ni. Hari ni jual. Yang sepat dah hari ini, ni ni. Yang sepat. Oh. oh okay. Set nung, nung satu lima sen sen ha kau. jual ni aja ni, ni ko. Ala sini kerja tu ala kat ai we got oh, oh tu. Ha mm, tu ada kau nyok tu. Sonjai foto ke mai bo kau. Oh. Sonjai ke bo mari bakak. Ha mari borang sudahlah dia. Ha dia mau dia mau mai kutip baju. Boleh boleh. Kita dah bahaya tu, mari sekoda chok apa gitu ya. Tak tak tak. Yo hari yo hari kita demo dekat urang orang bakak tu orang hari, ya kata kalau ada baju demo nak turun hari. Kita boleh ambil awal-awal kita akan laku jua. Ya ya ya. Hari kau dengan sepak si hasen tu ada nak baju. Ya ya. Kan. Mau mau buat semua orang tak ada biasa jua. Ada. Ya sampai kita jual takut ada nak beli. Nah, oh, ada ni beli. Ha, buah hari ni. Demo itu memang tu

boleh buat kerja. Buat kerja ni kau boleh ada sign so kita boleh dah dah. Mm ha, -hmm. sign tu kita boleh dah sign kok. Kok baju tu jadi kita kenal. Kita kenal dengan orang lain semua hotline ni. Tak ada sign hok kenal dulu hak dah. Kok kenal leh hok leh baju leh pek ibu. Leh baju gapo ni. Kok sign baju leh pek ibu kenal sini belaka. Tengok dah. Oh, ya di bawa kita mai sini, bawa kita mai cak ngah. Jadi kita boleh keluar. boleh main game bola, main bola tu tak ada hai bola lain Ha, bola tu. ชวบาจุนี่ทำไมถ้าเงินโนนวลเวรีน no ีอยากินนี่เขาชวนบาจุนี่ส่วนใหญ่บาจุนี่เขาไม่หวหน้าตส่าห์ก็สมออ๋อแค่นี้นี่บาจุนอุตส่าห์สมอเดียวเรื่อเขาไปขายสินเลยเกือบก็อ่าแล้วพวกนี้ก็เกือบแสนอ่ะจักรซาตีบัวใหญ่เลยใหญ่เก่งเยอะเขาหนักเต๋อหนักเต๋เลยหนักเต๋อะวัคซ์กันแล้วนะเนี่ย Semua hak duduk dalam ni ni hak kayu sari lakar lah. Ha, kayu sari lakar. Dia biasa. Kalau biasa tu duduk alai kat puluh ribu dah. Hak fan bond sama nanti ni duduk alai tujuh puluh. kalau tangga banyak lah. Kalau tangga banyak tu seratus lebih. Tujuh puluh ke dia ni. baju ni lah. Bukan sama anda Ah, Ya kalau ni buat jurang mana? Oh, ni kamera. Ini nak. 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 ni nak. Ini lah, Ini nak. dah nak. Ini nak. Ini pepak นี่ปั๊บโถทังไปฮะอาจะปั๊บโถทางปับาาง๊บทังวุามงมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับไปที่สนามการแข่งน,นะคะรับผมเดไร้เลาอดีฬายโูรัจีชนะเลิกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ลำดับต่อต e 2, ั้งที้ไปเป็นการเปิดตัวเสื้อบนวิเศษครั้งที่เจ็ดผู้ชี้กันนี้ขอเสียงปรบมือยไปนี้ของเราครับในเสื้อสีน้ำเงินเด็กบอจูบบอลอ๊ะเชฟเกลในไปน์นี้ดำโด้วยกัปตันทีมมุสลิมวันมุสลิบอนอาลุบวินิมูบินาดอัดายาวังวานีเอรอิสิบอต้าอิสิบอต้า กีฬาบอลทองเนดือดขาดดูลัขอนโอเคครับผมตกลงความกันเแลวดีเป็นการเปิดถ้วยจากออสบัคปูดิมันลูกมีอยู่นัมเบอร์เซเว่นแกัะเยียดยางเดียวจะได้ครับเบี้ยวอาหาตุล่าโอ้โหนนี้เขาคณนะครับกรรมการกหญ่ล อสเตรียแกอามดตัวแล้วแล้วแกามัตัแล้วก็วิ่งมาดูนีใส่ขวาเรียบแล้วตรงไโตต้ตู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 ้ จับม like ือรับยูที problem, ่อนกับพัองจมาาี no no ่นไปแล้วแล้วก no. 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 no ็เรียบร้อยโอ้ยอะไรตงไต้องไปเลยไหมเออีเตนกััมา้าับจับมันชี่ยกยาวััมาแล้วยูอย่ิดกอกอเฮ้ยหันบไปลกนรอบไป้แล้วก็งมา ลองยามาอาริแท็กมาดังว่ามาเวยไอ้ยุ่งเรย่อนี้เลยเย์ย์ันซันอยู่มาซีแย่มาหมดแล้วตนี้โอ้โหยังเี้ที่ไ้ไม่มีสิทธรับข้งที่เรเข้ากระบอแ แมส้โอ้โหแม่แส้ทีมสองสองาทีไม่ต้องมาดูกันท่าตอนนี้